มันเป็นลานอีครับกระต่ายเวลากลางคืนเดือนแจ้งน่ะ มันจะมันจะออกมาแบบเป็นลานดินกว้างๆนี่นะมันจะออกมา ความจริงถ้ามันถึงเวลาหน้ามันแต๊ๆนะมันใหญ่ขนาดเลย เดี๋ยวรอ เออเว้ยออกมาถึงหัวถึงเงา นี่นะครับถ้ามันออกมาถึงหัวอ่ะ จะเสียเปรียบนะครับเดี๋ยวอนาคตเราจะไม่ได้กินเราต้องเด็ดหัวมันออก หักหัวมันออกครับ แล้วก็เอาหัวมันฝังไว้ที่เก่าเนี่ย นี่นะครับให้มันใหญ่ต่อ เสียงนกร้องเต็มเลยก็ช่วงนี้ฝนตกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มีแดดฟาดลงมา รู้สึกว่ามีชาวบ้านบางส่วนนะครับผมอ่าเปิ้นได้เห็ดกันพ้องแล้วนะช่วงนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดถอบเห็ดใบแต่ว่า ผมลองถามคนที่เปิ้นไปหาแล้วเปิ้นบอกว่ามันยังไม่เยอะนะครับแต่ว่ามันก็มีเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเข้าป่าไปดูกันว่า อ่าเราจะเจอเห็ดอย่างเปิ้นพ้องก่อนครับหรือว่า ถ้าบ่เจอเห็ดเนี่ยเราจะสามารถ อ่าพบอาหารอะไรอย่างในป่าที่เราจะสามารถนำมาเป็นอาหารได้พ้องนะครับ เดี๋ยวไปดูกันในป่าเลยนะครับผม เสียงนกเป็นไงพ้องครับ รู้สึกสดชื่นขึ้นนะเพราะว่า ป่าธรรมชาติอะไรอย่างต่างๆมันก็เริ่มกลับคืนมาแล้วเนาะ ความเขียวขจีอะไรอย่างต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะ ไปดูจุดเก่าๆนะครับคุณผู้ชมที่ อ่าเคยได้เห็ดนะครับที่ชาวบ้านเคยได้เห็ด เอ๊ะรู้สึกว่า นอกจากเห็ดแล้วมันยังจะมีต้นอันนี้เกิดขึ้นตัวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้น้ำเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำก๊อก นี่นะครับคุณผู้ชม ต้นอะไรยังเอ้ย ต้นแตะครับ ต้นแตะหรือว่า ภาษาไทยน่าจะฮ้องอะไรอย่างมะฮู้นะ หรือทางทางอีสานมันน่าจะฮ้องอีลายอย่างนั้นน่ะบุกลายอย่างนั้นเนาะ เอออันนี้กินได้นะครับแต่ว่าต้นมันน้อยอยู่ แต่ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีว่าเริ่มมีอาหารป่าให้เราได้เห็นเยอะๆแล้วนะครับผมเป็นสัญญาณที่ดีครับเข้ามาแต่ว่า ยังไม่เจอเห็ดนะครับคุณผู้ชมแต่ว่า อ่ามีรู้สึกว่าช่วงเนี้ยจะมีต้นบุกลายหรือว่าต้นโต๊ะแตะนะครับออกค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเหมือนกันนะครับผม ในขณะที่ผม อู้อยู่นี่นะครับผมก็เริ่มเห็นต้นน้อยๆของต้นแตะเนี่ยขึ้นมาประมาณสักคืบหรือว่าศอกเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วแต่ว่ามันยังบ่สามารถจะเอาไปกินได้เพราะว่า มันยังน้อยอยู่นะครับผม เดี๋ยวเดินเข้าไปเรื่อยๆเนาะ ป่าก็เริ่มรกขึ้นแล้วนะครับระมัดระวังในการเดินหน่อย นี่นี่นี่อันนี้ต้นใหญ่เดี๋ยวให้ดูใหญ่แต่ว่ายังบ่พอกินนะครับ นี่ อ๋ออันนี้ได้อยู่ได้อยู่ ออ ได้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่า น่าจะเป็นทางเลือกที่บดีเท่าใดเพราะว่าปล่อยให้มันใหญ่กว่านี้แหมหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูไกลๆก่อนครับเพราะว่าเราเพิ่งเข้ามานะครับผม นี่ตอแตะตอแตะ อันนี้แกงแล้วหวานเลยนะครับเนี่ย นี่ครับคุณผู้ชม นี่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับต้นต๊อแตะ โอ้ถ้าสีเขียวเนี่ยมันแล้วก็ลำต้นมันๆเนี่ย อ่าจะบ่ค่อยบ่ค่อยอร่อยเท่าต้นที่มีสีดำแล้วก็ลำต้นสักๆนะครับ อันนี้มีแมลงมาลอกคราบไว้นี่ตัวครับก็ เป็นจักจั่นนะครับผมมาลอกคราบไว้ แต่ก่อนเป็นละออนนี่จ้างเอากองหูดังเล่นนะ เป็นคราบของจักจั่นนะครับแต่ก่อนเป็นละออนจ้างเอากองหูดังเล่นเนี่ย เออตกไปละ จะมันเถอะ เดี๋ยวไปหาดูอาหารของเราต่อแต่ที่สังเกตได้เห็นอย่างก็คือยุงเยอะแล้วครับ พอเข้าสู่หน้าฝนฝนตกลงมาน้ำมันค้างแม้แต่ใบไม้เพียงนิดเดียวนะครับ ก็ทำให้ยุงมาไข่ไว้แล้วก็ เอ่อเพาะพันธุ์แพร่พันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ยุงนักขนาดเลยเป็นล้านเลยกันเนี่ยลำเหลือตั้งแต่นะว่า เราได้พ่นยากันยุงมาตัวนะวันเนี้ย เพราะที่ผ่านมานี่เขาเข้าป่ายังไม่มียุงนะครับ มันเพิ่งจะมาเริ่มมีตอนที่ฝนตกนี่บ่ได้ อ่าไม่เห็นเลย หรือว่ามีคนมาหาไปห้องแล้วนะผมว่านะ เพราะว่ามีเจ้าบ้านเอาเห็ดไปขายกันห้องแล้วนะครับ นี่ต้นแตะนี่ต้นน้อย นี่นะครับ อันนี้เป็นกล้วยไม้ป่านะครับผม ซึ่งมันถูกแรงลม แรงลมพัดลงตกลงมาครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำเหมือนเดิม ในทุกๆครั้งที่ช่องmeซะป๊ะเข้าป่า ถ้าเจอนะครับผมเราก็จะเก็บขึ้นมาแล้วก็ เอามาใส่ต้นไม้ไว้ นี่นะครับ ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของมันที่จะออกแหกออกอย่างเกาะต่อไป เพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้กับดินมันก็ตายไปเหี่ยบ่ได้เนาะ แล้วก็นี่ครับอันนี้คือต้นอะไรเอ่ย ขิงเต่ากะ แจ๊แกสีมันมาใจเนาะไปดมดูกัน เอ นี่นะครับ สามารถเอาไปกินกับน้ำพริกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมเป็นว่านป่าแต่ว่าดอกมันเนี่ย หรือว่าลำต้นอ่อนมันนะครับผมสามารถนำไปเป็นอาหารได้ กินมันก็จะ กินสมุนไพรได้นะครับ โอ้ยุงนักขนาดเลย นี่แหมนี่ อันนี้ก็จะเป็นแหม ต้นหนึ่งเหมือนเหมือนเดียวกันที่เฮาทายให้ดูตะกี้นะครับแต่ว่า อันนี้ออกมาแหมต้นหนึ่งเดี๋ยวดู หัวมันนี่ นี่นะครับ นี่นะครับ บนห้องเนี่ยขิงเต้าไว้เหรอ นี่นะครับ หอมอยู่เหมือนกันเนอะ อืมเดี๋ยวไปเอานี่สักหน่อยก็ได้อ่ะ เออเกือบแต้ว นี่นะครับ เออความจริงมันขูดมันถ้าขูดเข้าไปแหมหน่อยนี่จะได้หัวมันหนักอยู่นะครับเนี่ย แต่มันเป็นยังเอาดิก็ได้อ่ะ กองทัพยุงนี่นักขนาดเลยนะครับคุณผู้ชม โอ้หลำลูหลำโลดยุงแตะยุงวายลำเหลือดู ขนลุกเลยนะครับมันแล้วมันตอมกำเนี่ย อันนี้เป็นชนิดหนึ่งของขิงเต่านะครับซึ่งความจริงดอกเนี่ยมันมีหลายสีมากเลยสีแดงก็มีสีเหลืองก็มีนะครับสีขาวก็มีนะ บางคนเข้าใจผิดว่ามันเป็นคนละชนิดกันแต่ว่ามันก็สามารถกินได้เหมือนกันครับมันกับรสชาติขิงเต่าเหมือนกันนะแต่ว่าดอกมันมีหลายสีเดี๋ยวบางทีดอกมันอาจจะแก่ๆก็เป็นสีแดงกันหรือว่า บางทีก็เป็นสีเหลืองอย่างนี้นะครับเดี๋ยวไม่นี่มันต้นหนึ่ง นี่น้อยลำไปกะ ผมไม่ได้เอามีดมานะ มีดที่รถ เอ ที วี มา ถ้าดึงเอาเนี่ยมันจะได้น้อยนะครับ โยกโยกให้หน่อย อ่าพูดไปแล้วฮะเอาไปเยอะ เอาไปด้วยฮะ อ่ะ ยุ่งนักขนาด อยู่กับที่ไม่ได้เลยครับเพราะยุงเยอะนะครับผม อันนี้นะครับคุณผู้ชมเอาไปใส่ยำหน่อกับลำเนอะ เอายำหน่อนะยำหน่ออย่างที่เพิ่นใส่น้ำปูอย่างกันนั่นนะ แล้วเราก็ใส่ขิงเต่านี่ตัวนะครับผมอร่อยมากๆเลยนี่นะ แต่ตอนนี้เขาได้แต่ขิงเต่าอย่างเดียวนะครับ ยังมาเห็นต้นต้นแตะที่ใหญ่ๆพอที่สามารถ จะเอาไปกินได้แต่ว่าอาหารชาวบ้านเนี่ย บางคนเพิ่นเอาไปกินกันห้องแล้วแสดงว่า อาอาจจะมีคนมาหาจุดที่เขาหานี่แล้วแต่ว่าเปิ้นไซส์เอาอันที่มันใหญ่ไปแล้วนะครับเหลืออันน้อยๆไว้ ประมาณวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะครับ ถ้ายิ่งฝนตกเนี่ยมันยิ่งใหญ่ๆเว้ยครับมันดูดน้ำเข้าไปมันอิ่มน้ำนะ แต่ว่า ถ้าฝนตกนี่ก็อาจจะสักสองวันเนาะ สองวันมาดูแหมกำก็สามารถจะนำไป แกงได้ละครับผม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมเห็นอะไรอย่างแปลกๆอันนี้ต้นบุกครับ บุกลายบุกที่มันเป็นเปิ้นฮ้องอย่างก็ท่าอีสานเปิ้นฮ้องอย่างบุกคางคกกะผิวหนังมันจะเป็นตะปุ่มตะปำนะครับบ่ใจบ่ใจไอ้ต้อแตะนะ นี่ครับขึ้นมาดูอ๋อต้นบุกครับคุณผู้ชม เดี๋ยวถ้ามันใหญ่แหมหน่อยเลยอย่าปลาความจริงใกล้ๆบ้านเขาก็มีนะครับปลาใกล้ๆบ้านนะเนี่ยครับบุกคางคกคางก็ ลำต้นมันจะเป็นตะปุ่มตะปำเหมือนคางคกนะครับ แต่ว่ามันยังเล็กอยู่ยังกินไม่ได้ มันพอกินเถอะอืมต้นนี้ก็ม่วนไปแหมแบบเฮ้ย ก็ถ่ายนี่เนอะร่มเย็นครับต้นไม้ ผมเพิ่งขึ้นมาตรงนี้เนาะคำแรก มาล่ำได้ขึ้นมาแต่ใดโอ้เขาถ่ายดีเหมือนกันครับ ด้านบนก็จะมี เป็นมะหินนะครับผมแล้วก็ต้นไทร ที่มันเกาะหินเหมือนบอนไซเกาะเกาะหินอย่างนี้นะงามดี เดี๋ยวไปกันต่อครับผม ตอนนี้ผมมาแหมจุดหนึ่งนะครับผมซึ่งมันเป็นจุดที่เราเคย มาหาต้นอย่างก็บนห้องอ่ะต้นไอ้ ต้นแตะแล้วก็เห็ดนะครับผมในทุกๆปีนะบริเวณนี้เราจะเข้ามาหาดูวิว ดูหน้าผาครับสวยงามว่ะ จุดนี้เราเคยมาหาทุกๆปีนะครับแล้วก็มาทำคลิปในบางปีนะครับผมแล้วปีนี้จะเข้ามาดูแหมกำว่ามันจะ หน้าปัจจุบันนะครับในเดือนของพฤษภากลางๆพฤษภาเริ่มปลายแล้ว มันจะมีบุกหรือว่าอาหารหรือว่าเห็ดอย่างที่เขาได้กินก่อน เพราะว่าตะกี้เราไปมาหลายจุดแล้วนะครับที่เราเคยไปหาเนี่ย เห็ดนี่ยังบ่เจอนะครับเพราะว่าฝนมันขาดช่วงแล้วแหมยังก็คือ ต้นอื่นนี่ออกละ ต้นต้นแตะนี่เริ่มออกแล้วแต่ว่ายังน้อยอยู่บ่สามารถเอามากินได้เตื้อแล้วก็ได้ขิงเตาได้อย่างมาอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเหมือนกันว่าบริเวณนี้นะครับมันจะมีก่อนที่เราค้นหานะครับไปไปดูกัน อันนี้ก็คืออันนี้ก็ต้นต้นแตะอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกตะกี้อะฮะก่อน มันจะมีชนิดอันนี้จะเป็นต้นต้นขาวนะครับแล้วก็ผิวมันจะมันๆนะเหมือนเหมือนเคลือบอ่าชะแลกหรือว่าแลกเกอร์อย่างไว้อะ อันนี้เปิ้นก็กินได้นะครับแต่ว่าความหวานเนี่ยจะสู้ต้นสีดำแล้วก็ลำต้นสากๆบ่ได้ กินได้เหมือนกันแต่ว่าไม่อร่อยเท่าอีเนาะ โอ้นะดูบ้านปลาบ้านอะไรอย่างต่างๆเริ่มออกขึ้นมาแล้ว นี่นะครับนี่นี่นี่ต้นแตะนี่ แต่อันนี้มันเป็นลำต้นขาวเมาส์เถอะดูดูไปก่อน รอยคุ้ยเคียนี่น่าจะเป็นของไก่ป่าหรือว่าสัตว์ป่าอย่างอุ้ย มีห้อยกระต่ายนะครับ นี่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 อันนี้ห้อยตีนกระต่ายนะครับคุณผู้ชม นี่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  นี่รอยตีนกระต่ายนะนะโอ้อ๋อ มันเป็นลานอีครับกระต่ายเวลากลางคืนเดือนแจ้งน่ะ มันจะมันจะออกมาแบบเป็นลานดินกว้างๆนี่นะมันจะออกมา ชมแสงจันทร์หรือว่ามาชมพันธุ์อะไรอย่างกันหัวแต่ว่าถ้ามีลานกว้างๆแล้วก็เรียบๆเนี่ยกระต่ายมันจังมาครับแต่นี่เป็นห้อยคุ้ยเคียตัวนั้นเนี่ยมีห้อยตีนกระต่ายแต่ว่าห้อยคุ้ยเคียน่าจะเป็นของ ไก่ป่านะครับผม อันนี้ก็เริ่มออกแล้วอันนี้เป็นกระชายป่านะครับ นี่นะกระชายหรือว่าหัวละแอนเนาะ บ้านภาคเหนือ โอ้เป็นป่าเลยโอ้โหเป็นดงเลยครับ แต่ว่ายังน้อยอยู่แต่ถ้าเราจะขุดไปกินเอาทำอาหารเนี่ยสามารถขุดเอาหัวได้เลยนะครับอันนี้นะเพราะว่า ในหน้าฮ้อนหัวมันก็พักอยู่ในใต้ดินนี่แหละโอ้นี่เรานี่เราเอาแล้ว นี่นะครับเจอแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยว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  นี่นะครับ ตัวแตะ โอ้มีใยแมงมุมด้วย นี่นะครับต้นแตะนะครับต้นมะอี้เริ่มกินได้ละเอาลองเอาไอ้อันเอา <coughs> ตัวอย่างเอา นี่โอ้โหเนี่ยยังหวานเลยบอกเฮ้ย อันนี้ยังบดำนะครับถ้ามีดำแหมยังเหมือนอนาคอนดานั่นนะโอ้โหอันนั้นหวานครับ แต่อันนี้ก็โอเคละจะได้แล้วครับผมอ่าแสดงว่ามีหวังเนาะ จะไปหาต่ออันนี้ก็แม่นนะครับเนี่ย นี่อ๋อ ขาวขาวกับเปียไว้ก่อนเนาะ นี่นะครับ สองแล้วนะครับนี่ เดี๋ยว เดินหาไปเรื่อยๆครับ คำมันต้นใหญ่นะครับแค่แบบกี่ต้นก็ พอแกงพอกินแล้วนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูกัน จริงๆถ้าเรามีเวลานะเห็นวันสองวันมา เนี่ยฮันก็เนี่ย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  ถ้ามันดำอย่างนี้นะคุณผู้ชม อร่อยแน่นอนครับอย่างนี้นะแต่ว่า มันน้อยอยู่เดี๋ยวเราโอ้ผมเจอแล้วเจอละ อันนี้ขิงเตานะครับ ขิงเตาที่เราเอาตะกี้นั่นนะเอาเอามันกันเลยอ่ะ <coughs> นี่นะครับ หัวใต้ดินที่มันยังคงค้างอยู่นั่นน่ะ มันก็จะขยายพันธุ์ต่อไปนะครับเราไม่ได้ขุดเอาเนาะถ้าขุดเอาเนี่ยเราจะได้จะได้หัวมันงามแบบนี้ก่อน แต่ก็มีข้อเสียคือว่ามันอาจจะจุดนี้มันอาจจะบ่ออกแหมต่อไปนะครับ เดี๋ยววางไว้ก่อนเปาะกันนี่เนาะ ขิงเจ้านี่เดี๋ยวเอาไปกินกับ ยำนอนะครับ ผมหันโต๊ะแตะละ นี่หันก็ สีดำๆนี่นะครับโอ้โหเนี่ยถ้ามันใหญ่แหมหน่อยนะคุณผู้ชม มันใหญ่เยอะแล้วอ๋อเปียแล้วก็ นี่ครับอันเนี้ยหวานครับนี่ ถ้ามันดำอย่างนี้นะ ดำลายแล้วก็ผิวซากๆนะครับมันจะประมาณเหมือนชะแลกนะ อย่างเงี้ยลำครับ วางไว้ด้วยกันนี่ก่อนเนาะ อันนี้ก็แม่นนะเนี่ย มันน้อยอยู่ไง ถ้ามาเอาก็มีเวลามาเอามาเอาเอาก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวรอมันใหญ่ สักวางเขาก็มาเซาะแหมเนาะ ผมจะเอาวางไว้นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปเซาะหาก่อนแล้วก็ เดี๋ยวก็วนลงปีกมาเอาครับขี้ค้านกำไปด้วยเพราะว่า มือหนึ่งก็ต้องกำกล้องนะครับ ก็เดินป่า หน้าฝนก็ต้องระมัดระวังหน่อย นี่เปรียบเทียบเพิ่งเห็นใกล้ๆกันเลยอ่ะ อันนี้นะครับอันนี้คือต้นขาว ต้นขาวเขียวผิวมัน กินได้แต่ไม่ค่อยอร่อย แต่ถ้ามีมามีแต้ๆก็กินได้อยู่แต่อันนี้ต้นดำเนาะ โคนมันจะนี่ มันจะดำแล้วผิวซาก อันนี้หวานครับนี่ใบจอมๆนี่นี่ สุดยอด เปียกแล้วเนาะ นี่ นี่นะครับ อันนี้โอ้โหยังหวานเลยเนี่ย แต่ความจริงถ้าจะหื้องามนะรอแถมสักวัน แล้วมันพูกเขามาดูนะมันจะใหญ่กว่านี้ครับ แต่เขามีเวลาละ เปียก่อน ได้อย่างเปียก่อนเนาะ วันพุธก็ต้องทำงานแล้ว เออเข้าท่าเข้าท่า เดี๋ยวลองวนมาดู โอ้ดูก้อนหินก้อนนี้มันวางบนดินนี่ครับ อดีต อย่างวะ อดีตมันน่าจะอยู่บนพุทธ แต่ทีนี้มันกิ้งลงมาครับ จะแผ่นดินไหวกันหรือว่าจะอย่างหัว มันก็เลยทำให้หินก้อนนี้กิ้งลงมา ผมตีเงียบไปนี่บ่ใจอย่างนะครับผม สายตาผมสอดสายหาต้น ต้นแตะหรือว่าอาหารที่เราหากินกันอยู่ครับ เจออีกแล้วคุณผู้ชม นี่นะครับ อันนี้ต้นกำลังงามอ๋อบ่ใหญ่เกินไปแต่ว่า ความจริงถ้ามันถึงเวลาหน้ามันได้แต่มันใหญ่ขนาดเลย เดี๋ยวรอ เข้าหน้ามันได้แต่เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูครับยิ่งฝนตกนะครับ ถ้าฝนตกนี่โอ้โหมันอวบน้ำนะครับโอ้โหมันจะใหญ่มากเลย เดี๋ยวไปดูหันเหมือนว่าจะหันแหมอันหนึ่ง แต่มันกดจะน้อยไปหน่อย แต่ก็ได้อยู่ มันมีอะไรแห้งก็จำเป็นนะเนาะ ถ้ามันรอมันใหญ่กับบัตรเปิดนะมั้งอ่ะเปียก่อนเนาะ นี่นะครับ โอ้ เออ เออเว้ยออกมาดึงหัวดึงเงานี่นะครับถ้ามันออกมาดึงหัวอย่า จะเสียเปรียบนะครับเดี๋ยวอนาคตเราจะไม่ได้กินเราต้องเด็ดหัวมันออก หักหัวมันออกครับ แล้วก็เอาหัวมันฝังไว้ที่เก่าเนี่ย นี่นะครับคือมันใหญ่ต่อ เดี๋ยวมันก็จะแทงต้นใหม่ขึ้นมา แล้วเราก็เอาตัวนี้ไปกินครับ โอ้นี่แหมนี่แหมนี่ นี่ อันนี้ต้นขาวไม่เอานะครับ นี่ต้นดำเอาความจริงถ้าต้นขาวงามๆก็เอาอยู่ แต่รอบนี้เรามีต้นดำเยอะเราก็ สามารถเลือกได้นะครับผมนี่ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมเพิ่นถึงฮ้องว่าต้นโต๊ะแตะ แต่อาจจะเป็นไปได้เพราะมันลายเนาะ มันจะมีคำวิเศษของภาษาล้านนานะ เวลาไอ้อย่างของที่มันลายๆเนี่ยเพิ่นจะฮ้องว่าลายโต๊ะแตะนะครับ เพิ่นก็น่าจะฮ้อง ลำต้นที่มันลายเนี่ยก็เลยฮ้องว่าต้นโต๊ะแตะหรือเปล่าอันนี้เป็นการสันนิษฐานนะครับผม ไปเดี๋ยวไปหากันต่อครับ อันนี้มีต้นใหญ่นะครับต้นลายเหมือนกันแต่ว่า อันนี้ลายน้อยแล้วก็ลำต้นมันนะครับผม โอ้นี่ต้นใหญ่หน่อย นี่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  นี่นะครับ ต้นใหญ่เอาก่อนเนาะ ดึง อึ๊บนี่โอ้โหยังอวบเลยครับ ยังอวบเลย แต่ก่อนต้นนี้มันเคยมีนักนะครับ หรือว่ามันยังมาออกเตื้อมาหูนะ มีอยู่สองกรณีก็คือ มันยังมาออกเตื้อหรือแหมกรณีก็คือ มีคนหาไปแล้ว ถ้ามีคนหาไปแล้วเราก็ต้องเจอต้นน้อยๆพ่องเออมีอยู่แล้วต้นน้อยๆอ๋อ โอ้เป็นป่าเลยครับ ต้นแตะๆต้นแตะที่มันต้นน้อยๆนี่นะ แสดงว่าต้นใหญ่นั้นน่าจะมีคนหาไปครับ ด้านบนก็มีต้นดงกล้วยป่านะครับผม เป็นกล้วยผาครับ อันนี้ก็เป็นต้นลิ้นฟ้าหรือว่าบลิดไม้นะครับ นี่ เมล็ดของมันนี่จะเบามากนะ เวลามันแห้งอ่ะ แล้วมันจะบางครับ บางเหมือนแผ่นกระดาษนี่ แล้วจะมีเมล็ดอยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นบ่แปลกที่เราจะหันมันเกิดขึ้นได้ทั่วไปในป่า เพราะว่าเมล็ดของลิ้นฟ้าหรือว่าบลิดไม้น่ะ มันจะถูกลมพัดพาไปได้ไกลมากๆครับคุณผู้ชม เพราะว่ามันถูกออกแบบนะ มันออกแบบตัวเก่ามาดีมาก คือมันจะมี แผ่นห่อเมล็ดที่เป็นเหมือนกระดาษนะครับ บางๆ แล้วก็มันก็เบาเนาะ ทีนี้พอลมมาแห้งๆ มันก็สามารถ ปลิวไปได้ไกลนะครับ เบาๆก็ขาดแค่ลมบางเบาก็ปลิวนะ ปลิวไปได้ไกลก็สามารถไปเจริญงอกงามในป่าต่างๆได้ไกลมากๆเลยครับ เพราะฉะนั้นเราเข้าป่าไหนก็จ้างเถอะ เราจะหันต้นเนี่ย ต้นบลิ้นบลิดไม้หรือว่าลิ้นฟ้านี่นะครับ อยู่ทั่วไปเลย ความอยู่รอดของธรรมชาติครับ เอ่อนอกจากต้นต้นแตะหรือว่าดอกก้านที่เราเห็นนะครับ ผมก็ยังสังเกตเห็นต้นห้องไงก็อ๋อเดี๋ยวเอานี่ก่อนเอ้ยหัวปูดมาเหี่ยอ๋อหัวพลิกไว้ที่เก่าเราก็ยังเห็นนี่ครับกระชายป่าหรือว่าหัวละแอนนะครับเนี่ยเนาะเนี่ยอันนี้เป็นกระชายป่าหรือว่าหัวละแอนทั่วไป จะขึ้นอยู่ทั่วไปครับเนี่ยเป็นป่าเป็นป่าเนี่ยแต่ว่าคุณผู้ชมสังเกตในกล้องเนี่ยมันจะเป็นยอดสีแดงๆโผล่ออกมานะครับ เพราะว่ามันยังน้อยอยู่ ใบมันจะสีเขียวแต่ว่าก้านใบมันจะสีแดงนะครับพันก็ลำต้นเทียมบนห้องลำต้นเทียม โอ้เป็นป่าเลยครับ ตอนนั้นนะครับโอ้นี่นี่แหมนี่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 คือกระชายป่าหมายความว่าบนดินที่เราเหยียบอยู่ณปัจจุบันเนี่ยด้านล่างมีแต่หัวกระชายป่าเต็มเลยนะครับ เป็นหัวเป็นเง่ามันนะตอนที่โควิดหนักๆสองสามปีที่แล้วนะครับ ป่าบริเวณเนี่ยพอมีข่าวว่าอ่ากระชายสามารถยับยั้งเชื้อโควิดหรือว่าเชื้อเนี่ยไอไวรัสอะไรอย่างต่างๆได้นะโอ้โหบันเทิงแล้วครับทีนี้ป่าบริเวณนี้นะคนมาขุดกันแบบพลิกแผ่นดินเลยนะครับเมียขุดเอาหัวละแอนไปขายกระชายนี่นะดีนะมันยังออกอยู่นะครับผมนึกว่าโอ้ทำขุดแต่ขุดว่าไอ้น้ำเหลือขุดเอาตึงหักตึงงูนี่มันล่างจะมาจิบเห็นละกายเนาะมันล่างจะสูญพันธุ์เห็นละกายแต่ก็มาดูปีนี้ก็ยังออกอยู่แต่ว่ามันยังแบบฝนแต่เด้อถ้าเรามันฝนให้มันน้อยปะโถมันจะแดงเป็นป่าเลยนะครับต้นกระชายนะแต่ข้อเสียของมันก็คือหัวเงามันจะน้อยและข้อเด่นของมันก็คือกลิ่นมันฉุนกลิ่นรุนแรงใช้แค่นิดเดียวก็ได้ละและแถมอย่างหนึ่งถ้าเป็นกระชายกระชายเกษตรที่เปิ่นพัฒนาอ่าพันธุ์มาแล้วเนี่ยหัวใหญ่แต่ครับที่เราซื้อตามกาได้นะปะโถหัวใหญ่แต่ว่าลองเทียบดูแล้วเนี่ยรสชาติมันจะจืดหน่อยแล้วก็กลิ่นมันบ่รุนแรงเหมือนกระชายป่านะเพราะฉะนั้นกระชายป่านี่มันจะสะสมอาหารไว้ในตัวมันหนักอยู่นะครับ เดินไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวไปเสาะพอเรื่อยๆนะครับผม เดินวนไปวนมาก็มาเจอที่เดิมครับเนี่ยก็ โอ้ได้อีกหนึ่งอัน อย่างลายลายดำๆนี่อ่ะ โอ้ถ้าแหมวันสองวันนี้หมดขนาดนั้นมันจะอ้วนขนาดนั้นเนี่ย ครับผมคุณผู้ชม ก็อย่างที่คาดไว้ครับคือ ฝนทิ้งช่วงนะครับเราไม่เจอเห็ดกันเลยแต่ว่าก็ได้ของกินมาพอสมควรก็คือต้นต๊อแตะนะครับหรือว่า อีหลอกอีลายอย่างของอีสานนั่นแหละถ้าอีหลอกนี่น่าจะเป็นดอกก้านนะเนาะและอีลายนี่จะเป็นต๊อแตะนะแล้วก็มีขิงเต่านะครับที่เราสามารถเอาไปกับกินกับน้ำพริกก็ได้หรือว่าเอาไปกับยำนอนะครับแต่ที่เปิงพวกนี้นะกินกับยำนอนี่เหมาะขนาดครับขิงเต่านี่ ก็พอสมควรนะครับได้ได้มาพอสมควรแล้วก็ มีหมายตาไว้ก็คือต้นต๊อแตะเนี่ย อ่าตอนนี้มีเยอะมากแต่ว่าต้นมันน้อยประมาณคืบปลายคืบปลายนี่นะถ้าเรารอแหมสักถ้าฝนมาตกก็รอแหมสักสองสามวันสี่วันนี่นะมันก็จะใหญ่ละนี้นะครับแต่ว่าถ้าฝนตกเนี่ยบ่เกินสามวันหรือว่าสองวันเนี่ยเราสามารถจะเข้ามาอ่าเก็บไปเป็นอาหารได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวถ้าสมมุติว่ามีโอกาสแล้วก็ผมว่างเว้นจากงานหลักนะครับเดี๋ยวจะเข้ามาถ่ายให้ดูแหมกำว่าถ้าต้นต๊อแตะมันใหญ่เนี่ยโอ้บางต้นมันใหญ่มันใหญ่มากๆเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ฝนมันทิ้งช่วงมันเลยใหญ่จ้าหน่อย ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับใครที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกแล้วบ่เคยกดติดตามก็กดติดตามไว้ก่อนนะครับแล้วก็ กดถูกใจให้ตัวเนอะเพราะว่า ถ้าคุณผู้ชมดูอย่างเดียวเนี่ย อ่า YouTube มันจับอัลกอริทึมมาได้นะครับถ้าสมมุติคุณผู้ชมกดไลค์อ่ะที่มันเป็นรูปอ่ะตั้งลุ่มขนาดกดให้กำ แล้วทีเนี้ยพอมีคนกดไลค์เยอะๆเนี่ย ระบบโปรแกรมของมันก็จะรู้ว่ามีคนสนใจคลิปนี้เยอะแล้วมันจะ ปล่อยหน้าฟีดเยอะแล้วก็ช่องของเราก็จะมีคนเข้ามาดูเยอะนะครับเป็นกำลังใจให้เราอย่าลืมนะครับผมแล้วก็มาติดตามกันว่าเดี๋ยวรอบต่อไปเราจะไปที่ไหนกันพ่องนะครับถ้ามีอย่างผิดพลาดก็จะเข้าป่าเหมือนเดิมครับผมเข้าป่าไปหาลุงไผ่พ่องหรือว่าไปหาอาหารป่าพ่องนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ